ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fumi Game Corner รายการที่ฟูมินะคะ จะเชิญชวนเพื่อนๆ VTuber นะคะ มาประชันความรู้ฝีมือแล้วก็ skill การเอาตัวรอดในเกมของฟูมินั่นเอง
สวัสดีค่ะหนูล็อกซี่จำชื่อนี้ไว้ด้วยนะมาจากช่องล็อกซี่เฟียนะคะ
สวัสดีค่ะมูโควิชชี่จากช่องมูโควิชชี่ค่ะ
สวัสดีนะเราเนื้อทองจากช่องสัญเจ้ามังกรเนื้อทองจากบ้านมีทอรี่ค่ะสวัสดีนะ
สวัสดีครับผมฮันเตอร์กับด็อกฝึก
โอ้โห
โอ้โห
หัดหมาที่เป็นที่ทางที่คุณอยากให้เป็นครับ
ค่ะ
สิ่งของเหรอคะใช่ไหม
สิ่งของใช่ค่ะ
อ่า
เป็นอาวุธปะครับ
อืม
ยายมีปมอะไรกับอาวุธหรือเปล่าเครียด
ไม่เป็นอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาถือได้ไหมครับ
งั้นไม่เป็นถือได้ค่ะ
มีทุกบ้านนะคะ
ไม่ค่ะ
เอ๊ะ
ดินสอใช่ไหมคะ
ไม่
ตะโขบสิลูก
ยางลบ เครื่องเขียนหรือเปล่าคะ
โอ้ ย
ไม่ค่ะ
เครื่องดนตรีหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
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 เห็นใน
เอ๊ะ
นายอ่ะ
ชีวิตประจำวันไหมคะ
เขาก็พูดอยู่เครื่องดนตรีลูก
ไม่บางอันเราไม่ได้เห็นทุกวันไงพี่ใครจะเห็นเป็นโนทุกวันยกเว้นมีในบ้านนะ
เป็นเครื่องเป่าหรือเปล่าคะ
โอ้ ไม่
เอ๊ะไม่ลังเล
ไม่ใช่ค่ะ
ลุยไม่
ไม่ใช่ค่ะ
บอกว่าไม่ใช่เครื่องเป่ายังจะคุยอีกโอ้ย
ตะโพน
ไม่ใช่
โอ้ย ตะโขบสิโว้ย
ชิง
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นโนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ ย ไม่เล่นแล้วที่มันปวดหัว
เดี๋ยวเราต้องเอาถือได้ก่อนเออ
อัดเสียงได้ไหมคะ
อ่ะเสียงได้ค่ะ
ต้องเอาถือได้ก่อน
อัดเสียงได้ไม่
ถูกต้องค่ะ
เฮ้
เย่
ย
ปวดหัว
โอ้ย
หนูเปล่าหนูเปล่า
หนูโอเคไหมลูกพี่เครียดกับหนูมากเลยนะจะช่วยฟังกรรมการได้ไหมลูกคือไม่ว่ากรรมการจะสโคปอะไรหนูก็ไม่ฟังสักอย่างซี่ก็จะเปียโนให้ได้
งั้นฟูมีนับถอยหลังดีกว่ามา
ทำไมพี่โมโคถึงถาม
ไม่
ฮะ
ว่ามันอัดเสียงได้ไหมอ่ะ
ก็มันอยู่ตรงหน้าฉันนะฉันจะไม่ถามสิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉันเหรอ
ใช่ คือไมค์มัน
เฉพาะเจาะจงมากเลย
แต่ผมว่าท่านเทพ
ฮันเตอร์แน่นอนหล่อนมีพิรุษนะ
ไม่ไม่
หนูว่าพี่เตอร์
ไม่เพราะว่าพี่เทพอันนี้เขานั่งแบบเขานั่งยิ้มอ่ะก็เออ
อ่า
ขอโทษนะแกจะให้ฉันทำยังไงฉันพยายามสโคปแล้วเครื่องดนตรีไทยหรือเปล่าคะไม่คุยค่ะ
สองเกมไงเขาจะเป็นตัวนำแต่อันนี้เขานั่งยิ้ม เออ เนี่ย
เขาก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่เปียโนค่ะใช้มือถือได้นะคะเปียโนค่ะ อีกคนก็ตะโพนค่ะจะให้ฉันทำยังไง
ใจ งั้นเอางี้เดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยดีกว่า งั้นเริ่มจากเอาเป็นล็อกซี่ก่อนเลยว่าจะเลือกใคร
พี่โมโคเลยค่ะ
คุณมูโคล่ะ
พี่เตอร์ค่ะ
นัวกันเองอีกแล้ว
แล้วคุณฮันเตอร์ล่ะคะ
มูโคครับ
ทายนะคะ คุณเนื้อทอง
ฮันเตอร์แน่เลย
ตอนนี้นะคะ คะแนนเท่ากันนะคะฟูมี่ขอถามคำถามสุดท้าย มีใครอยากเปลี่ยนคำตอบไหมคะ
มาเวนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
อื ม
มาไว้นี้แปลว่ามันต้องมีใครสักคนเปลี่ยนแหละ
แปลกเหรอ
ก็เสียงมันอยู่นอกหมวดหมู่ดนตรีเลยพี่
คือมูโคอาจจะตอบคือมูโคอาจจะตอบก็ได้ไงคือแบบเขาคุยกันเรื่องเครื่องดนตรีมันหรืออาหารเนี่ยอย่างอาหารเนี้ยไม่หมายถึงแบบมูโคมันเอ๋อน่ะ
ไม่มันไม่นอก ไม่ insider ตอบเองหมด เมื่อกี้พี่ปกป้องหนูหรือพี่ด่าหนู
พี่บอก พี่เชื่อพี่ถ้าหนูเลือกตามพี่พี่จะยอมเลือกพี่ยูโรก็ได้
ได้เลยงั้นหนูเลือกพี่เตอร์
เอานะ
ไม่ว่าจะถูกไม่ถูกเราเสียกำไรนี่หว่า
ถูกต้องงั้นเริ่มเลย
เห็นไหม
เอ็นป้าเอ็นป้า
บอกแล้วมูโคมันเออ
เอ็นป้า เดี๋ยวพี่เมื่อกี้ไม่ได้ด่าหนูจริงๆใช่ไหม